เปิดสาเหตุที่ยังใส่แหวนเบนซ์ แพทรอเปิดตัวหลังคนนี้ตามจีบ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมๆกันได้เลยสำหรับสาวแพทณปภา เธอเป็นนักแสดงสาวที่เชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาและเป็นที่รู้จักกับเธอเป็นอย่างดี เพราะต้องบอกเลยว่าเธอคนนั้นเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆ และเธอก็ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานอีกแล้วด้วย ซึ่งเธอนั้นได้สร้างผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านละคร รวมไปถึงผลงานด้านพิธีกร หรือในผลงานการถ่ายแบบโฆษณาอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าผลงานแต่ละชิ้นที่เธอได้ทำได้รับการตอบรับจากแฟนๆ อยู่เสมอเลย และอย่างที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นได้ทำหน้าที่คุณแม่ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งเธอนั้นได้ยุติสถานะสามีภรรยากับทางหนุ่มเบนซ์เป็นไปที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าจะยุติสถานะลง แต่ก็ยังคงสวมแหวนแต่งงานของอดีตสามีที่นิ้วนางข้างซ้ายมาตลอด ห้า ปี โดยสาวแพทเผยว่าไม่ได้มีความหมายใดๆที่ยังคงค้างคาอยู่ในใจ แต่เป็นเพราะใส่จนติดแล้วเฉยๆ จะถอดก็ต่อเมื่อถ่ายละครเท่านั้น คิดว่าคงจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อแต่งงานใหม่ แต่ยังไม่เคยคิดถึงวันนั้นว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ การสวมแหวนที่นิ้วนางไว้ตลอดคิดว่าไม่ส่งผลต่อหนุ่มๆ คนใหม่ที่เข้ามาจีบ เพราะทุกคนที่ผ่านมาไม่เคยมีใครถามเรื่องแหวนอดีตสามีไร้อิสรภาพได้ปีครึ่ง แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเลยทำให้ช่วงนี้แพทไม่ได้ไปเยี่ยมเบนซ์เนื่องจากเรือนจำงดเยี่ยม สำหรับเรื่องหัวใจของแพทเผยว่าช่วงนี้ถึงจะมีคนแวะเวียนเข้ามาคุยอยู่เรื่อยๆ แต่ยังไม่ได้ให้สถานะหรือยกใครเป็นที่หนึ่ง รู้สึกว่าหากยังไม่ชัวร์จะไม่รีบเปิดตัวเหมือนกับครั้งก่อนๆ ส่วนการถ่ายรูปเซ็กซี่ลง ไอ จี ก็ไม่ได้ต้องการเช็คเรตติ้งความแซ่บ แต่แค่อยากให้เห็นผลลัพธ์ออกกำลังกายรวมถึงการดูแลตัวเองของคุณแม่ลูกหนึ่งอีกด้วย ต้องบอกเลยนะว่าเธอคนนั้นได้ตอบอย่างชัดเจนแล้วเกี่ยวกับเรื่องแหวนที่ยังคงใส่อยู่เป็นเพราะชินนั่นเอง